รักแท้มันขาดตลาด หรือเราพลาดมาตลอดวะ หวานเจี๊ยบจุบๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามโดนโดนใจยามเย็นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ เนื้อผงลงรักเก่าครับ เนื้ออมเหลืองครับ เหลืองฟักทองเลยครับ ฟักทองแตงไทยเลยครับ สวยงามเก่าๆอย่างนี้ก็200 บาทครับ บูชา2องค์300 บาทครับ มาดูรายการที่ 2 เลยครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ รุ่นปืนแตกเสียนบาทครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มๆแน่นๆนวลนวลมันๆเลยครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์แปะยิ้มครับ ยิ้มแก้มปีเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาเนื้อดินลงรักเก่าครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่ 6 ครับ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ พิมพ์ 7 ชั้นอกล่องหูบายสีครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ มาพร้อมตลับฝั่งเพชรฝั่งพลอยครับ รายการที่ 7ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับ จิตตคุตโตครับ วัดอุดมคงคาคีรีเขตครับ ปีพ.ศ. 2512 ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับตอกโค้ดด้วยครับ ด้านข้างครับ200 บาทครับ ก็จับต้องได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 8 ครับ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แน่นๆมันๆเลยครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ 9 ครับ เป็นพระขุนแผนครับอุ้มวันทองครับ เนื้อดินลงรักเก่าครับ ขุนแผนอุ้มวันทองครับเมตตามหาเสน่ห์อย่างแรงครับ รายการที่ 10ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับเนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ 11ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ เนื้อเก่าๆโดนใจเลยครับ ปิดตามหาอุดครับปิดทวารทั้ง 9ครับ เมตตาค้าขายร่ำรวยครับ รายการที่ 12ครับเป็นพระสมเด็จเกศบัวตูมครับ เนื้อเนียนเนียนเนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับหนึกนุ่มครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ รายการที่ 13ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณเปียกทองคำครับ ต่อโค้ดด้านหลังเลยครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ ต่อโค้ดศาลาครับ รายการที่ 14 ครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อดินเก่าๆค่ำๆเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ200 บาทครับก็เอื้อมถึงครับไม่ไกลเกินฝันครับ ราคาบางบางเบาๆครับ รายการที่ 15 ครับเป็นพระคงลำพูนดำครับ เนื้อดำๆมันๆเลยครับ รายการที่ 16 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ เนื้อมันๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ มันๆแก่งๆเลยครับ มาพร้อมตลับฝั่งเพชรฝั่งพลอยครับ200 บาทครับราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่ 17 ครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ พระซุ้มกอเมืองกำแพงเพชรครับ เนื้อดินมันๆเลยครับออกเนื้อมันปูเลยครับ รายการที่ 18 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ โรยแร่ครับ ผงตะไบทองครับ เนื้อดำๆเลยครับกะลามะพร้าวครับ รายการที่ 19 ครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เหรียญสวยๆเก่าๆสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 20 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับข้างเม็ดไข่ปลาครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆเลยครับด้านหลังปั๊มตายางครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับแต่ไม่นิ่มครับ รายการที่ 21 ครับเป็นพระพุทธหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ 22 ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ 23 ครับ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ พิมพ์ 7 ชั้นครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ ลงรักเก่าครับ มีคราบลาลักด้วยครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นนวลนวลเลยครับ รายการที่ 24 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ สวยงามเก่าๆอย่างนี้ก็200 บาทครับ ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ รายการที่ 25 ครับ เป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ สวยๆคมๆมันๆเลยครับ รายการที่ 26 ครับ เป็นเหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ สวยๆคมๆเลยครับ เก่าสภาพใช้ครับ รายการที่ 27 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะครับ มีสร้อยสังวาลนะครับ เก่าตามกาลเวลาครับ รายการที่ 28 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แก่งๆแน่นๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 29 ครับ เป็นพระกิ่งครับ เป็นพระกิ่งประภามณฑลครับ หล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ รายการที่30ครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อดินมันๆเลยครับนางพญาพิมพ์เข่าตรงครับ รายการที่31ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ แก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ มาพร้อมตลับฝั่งเพชรฝั่งพลอยครับ200 บาทครับ ก็เอื้อมถึงครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่32ครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับลงรักเก่าครับ เนื้อดินเก่าๆค่ำๆเลยครับ เก่าตามกาลเวลาครับ ไม่ได้ปั้นเสริมปรุงแต่งครับ รายการที่33ครับเป็นพระรอดครับ พระรอดเนื้อดินครับ เนื้อออกสีดำกะลามะพร้าวเลยครับ พระรอดมหาวันครับเมืองลำพูนครับ รายการที่34ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ เนื้อนวลนวลเลยครับนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ พิมพ์7ชั้นครับ อกล่องหูบายสีครับ รายการที่35ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ ลงรักเก่าครับ น่าจะเป็นคราบกู่ครับปกคลุมทั่วองค์พระเลยครับ ปกคลุมทั่วพื้นผิวองค์พระเลยครับ มาพร้อมตลับครับ ราหูครับพระราหูอมจันทร์ครับ รายการที่36ครับเป็นพระปิดตาครับ ปิดตาเนื้อดินเก่าครับ เนื้อดินมันๆเลยครับ รายการที่ 37 ครับ เป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆยามเย็นๆครับ ถูกใจได้เลยครับ 200 บาทครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ พี่ๆน้องๆสนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์เข้ามาได้เลยครับ ที่ 080-953-6529 ครับ สวยโดนจิตโดนใจทุกองค์ครับ ขอบคุณครับ